เพียงคุณเข้า www.youtube.com/target1425 แล้วก็กดตรงนี้ นี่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 คุณก็จะได้ส้นตีนกินฟรีตลอดปี
หุบปากแล้วเข้ามาจอยเกมแล้วไอ้อาบู
สวัสดีนะครับกับผมบิสวอเกอร์และนี่ก็คือรายการ Castle Gamer นะครับกับเกม World of Warplanes Open Beta ใช่ป่ะ Open Beta และ วันนี้ผมจะมารีวิวส่วนที่อัปเดตใหม่นะครับ ที่อัปเดตใหม่ก็คือ ทางด้าน ทีแม่งปกติตรงนี้มันจะโผล่เป็นสีขาวคล้ายๆแบบนี้เต็มไปหมด ตอนนี้ดำสนิทไปหมดทุยดำยังกับกูไม่เคยจะใช้มันมาก่อนในชีวิต ก็จริงนะครับ และ ก็ส่วนตรงหน้าต่าง pursuit มันเปลี่ยนจากจะว่าไปลืมบอกไปว่าอันนี้จากที่เคยเล่นเป็นโกใน World of Tanks หรือ World of Warplanes ภาคเก่าๆแล้วเปลี่ยนเป็น อะไรอะ token ปีโป้ไม่ใช่แล้วไป Achievement กันนะครับ มันก็ เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้รู้ว่าตารางการต่อสู้ทุกอย่างเป็นยังไง ถ้าใครทัก Steam กู โอเคครับ ต่อมาของผมก็คือ Achievement ที่ผมทำได้ทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้ Ace 7 อัน สัก Destroyer 1 อัน Sky Cruise 1 อัน แล้วก็ส่วนที่อัปเดตต่อมาเลยนั่นก็คือ ความสมรรถนะของเครื่องบินทุกลำปรับให้มัน balance เท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างเช่น ทางชีวิต การโจมตี ความเร็วเครื่องบินกับแรงหลบของมัน ซึ่งเครื่องบินน่ะ ถ้าจะบอกให้ว่ามีกี่สาย ผมบอกได้ตามตรงว่า หลายสายเหมือนกันมากกว่าหนึ่ง ถุย กูหมายถึงประเภทเครื่องบิน ก็ที่ผมรู้ มีอยู่ หลายสายอีกแล้วเหรอ โอเค จะบอกให้มีอะไรมั่ง ที่สายนี้นะครับ ของสหรัฐอเมริกา มันใช้สายที่ชื่อว่า fighter หรือเครื่องบินรบสมรรถนะสูงนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง Carrier Based Fighter หรือเครื่องบินที่เอาไว้ ถ้าที่คุณสังเกตว่าเรือบรรทุกเครื่องบินมักจะมีเครื่องบินเหล่านี้ ถ้าคุณดูหนัง ย้อนยุคอะไรพวกนี้มันจะมีอยู่ นะครับ เท่าที่คุณรู้ ส่วนอีกตรงนี้ของรัสเซีย ที่ผมใช้อยู่นี้สายนี้เลย เขาเรียกว่า fighter ก็เหมือนกับ US แหละครับ แต่มันคนละรุ่นกัน อีกอันนึงมันจะสังเกตว่ารูปร่างดูเทอะทะ แต่ไม่ได้เทอะทะอย่างที่คุณเห็นหรอกนะครับ มัน ปืนมันแรงอย่างกับแบบว่าจะไปเจาะทะลิ่มตูดใครสักคนหนึ่งในชีวิต นั่นก็คือ Attack Aircraft หรือเครื่องบินจู่โจม ภาคพื้นดิน จะเปิดดูให้สักลำหนึ่งก็คือ Ilyushin 40 P ซึ่งเป็นรูปพัฒนาจาก Ilyushin 40 นะครับ เรามาดูกันต่อก็คือเยอรมนีมีสองสายเหมือนเดิม อันหนึงก็คือบินรบสมรรถนะสูง แล้วก็ Heavy Fighter หรือจะเรียกกันง่ายๆเลยว่าเครื่องบินต่อสู้ชนิดหนักสุดๆ เท่าที่คุณสังเกตว่าผมเล่นอยู่บ้าง แต่ผมขายทิ้งไปเพราะไอ้นี่แม่งกระจอกสุดโคตรเลย กูเกลียดมัน ไม่หนำซ้ำ ผมอยากได้เครื่องบินที่ผมชอบมากที่สุดก็คือลำนี้ ME 262 HG3 ไม่ง่ายคือบริษัทมิเชลชมิดสร้างบินลำนี้ แต่เป็นแค่ ต้นแบบ ต่อมาญี่ปุ่นก็เหมือนสหรัฐครับ Carrier Base ทุกรุ่นเลยครับ เพียงแค่ว่าเครื่องบินทั้งหมดของญี่ปุ่นเนี่ย แรงหลบมันจะดีสักส่วนใหญ่ แต่ทางด้านปืนกับพลังชีวิตเนี่ย และความเร็ว โคตรต้องบอกว่าโคตรเง่าใครเป็นคนคิดเลยวะ นั่นแหละครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันทำมาจาก กระดาษ ต้องพูดอย่างเงี้ย กระดาษ นะครับ โอเค แล้วส่วนนี้ก็รีวิวหมดแล้ว และที่อัปเดตกันก็คือคนที่เล่น closed beta อยู่แล้วก็จะได้ premium account ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักสตางค์เดียว นะครับ และ มันจะมี experience บอกด้วยว่าเราได้กันเท่าไหร่หรือยังไง เราจะบอกส่วนอื่นด้วยก็คือ Service ซึ่งเครื่องบินลำนี้ผมไม่ปรับแต่ง Service อย่างอื่น เพราะกระสุนต้องบอกว่า เงาเงาเงามันบอกว่ามันแพงเหลือเกิน คุณเห็นดูดิครับ แม่งแพงชิบหาย4คูณ4,000 ใครจะไปซื้อวะ ต้องเป็นคนที่เล่นแล้วคุ้มถึงจะซื้อได้ และ consumable อุปกรณ์อย่างอื่นที่ใช้งานอย่างเช่น ที่ดับไฟควบคุมเอง ถังดับเพลิง First Aid Kit หรือชุดปฐมพยาบาล น้ำมันก็ช่วยเร่งความเร็วเพิ่มขึ้น ซึ่งกูไม่ใช้ Model List ก็คือหรือโมดูลแล้วแต่อ่านของคุณ มันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรตารางอัปเกรดเครื่องบินอย่างเช่น เครื่องยนต์ ภายนอก ปืน ระเบิด จรวด แล้วแต่ Equipment ก็อย่างพวกนี้นะครับ ก็คือ Improve Effect ก็คือปรับศูนย์เล็ง เปลี่ยนกรอบเครื่องบิน แต่วัสดุพวกนี้ ไอ้สองอย่างเนี้ยมันต้องใช้โทเค็นเพื่อการติดตั้ง เพราะว่ามันแพงมาก ซึ่งผมไม่อยากติดมันอะเปลืองตังค์มาก ไม่ค่อยได้ผล ส่วนอันนี้ก็คือ Color Exterior อะเขาเรียกเหมือนเปลี่ยนสีเครื่องบินอย่างเนี้ย นี่นี่นี่ แล้วก็นี่ ที่ผมใช้ชอบสีนี้มากกว่าน้ำเงิน ชอบดีสด อีกอันนึงก็คือ จมูกเครื่องอย่างเช่น สาววิกวิวคนนี้ ถุย หมาป่า ธง ฮาโลห้าไม่ใช่แล้ว ลายอะไรไม่รู้กระจุกกระจิ๋มเยอะแยะ เสร็จปุ๊บ กูออกครับ อ้าวห่วย และเครื่องบินที่พิเศษมาก็คือพรีเมียม เห็นสีทองนี่ไหมครับ นี่คือพรีเมียม นี่ด้วย นี่ก็ด้วยครับ จบและผมจะบอกแค่ว่าเครื่องบินเท่าที่คุณอยากจะเลือก แล้วแต่การตัดสินใจของคุณแต่ผมขอแนะนำว่า คุณเป็นพวกไฟแรงชอบบุก คุณควรจะเลือก Heavy Fighter หรือ Attack มากกว่า แต่ถ้าคุณเน้นทั้งปืนเน้นทั้งหลบ ผมก็ไม่รู้กันว่าจะเลือกอะไร แต่ผมชอบ Carrier Base ลำนี้ที่สุดแล้ว เดี๋ยว part หน้าเราจะมาสาธิตการขับเครื่องบินกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ยิปปี้แต่ครั้งหน้าจะลองขับแล้ว F4U ที่ปืน20 มม 4กระบอกเฮ้อเฮ้อ